สวัสดีครับ พูดถึงเครื่องบินรบนะครับหนึ่งในใจใครหลายคนเนี่ยก็คือ F-22 Raptor หรือว่าจะเป็น F-22 Raptor หรือว่าจะเป็น F-22 Raptor ก็ได้นะครับแน่นอนครับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาจะตั้งชื่อเป็นนกเป็นสัตว์ปีกซะเป็นส่วนใหญ่ เฉพาะเครื่องบินรบนะครับ เช่น F-16 Fighting Falcon F-15 Eagle fa-18 Hornet fa-18 Super Hornet เป็นต้นนะครับ ส่วนอังกฤษเนี่ยจะหมกมุ่นกับลมกับพายุซะเป็นส่วนมากนะครับ ตั้งแต่เฮอริเคน ทอร์นาโด พายุ depression พายุโซนร้อนหย่อมความกดอากาศต่ำก็ไม่เว้น อันนี้ไปจนถึง Tempest เครื่องบินยุคที่ 6 กันเลยทีเดียวนะครับ ลามมาถึงฝรั่งเศสด้วย rafale ก็แปลว่าลมกรรโชกแรงนะครับสลับ F-22 Raptor Raptor แปลว่านกนักล่า อันนี้เรียกรวมๆนะครับ ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ ตั้งแต่ Raptor ถูกสร้างขึ้นมาฉีกกฎของเครื่องบินในสมัยนั้นนะครับ มันดูล้ำยุคจนมาถึงทุกวันนี้ และมันก็เป็นที่ต้องการของหลายประเทศด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิสราเอล และเหมือนที่เรารู้ครับ Raptor ไม่ได้ถูกขายให้ใคร ถ้าเรามองความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าอิสราเอลเนี่ยซื้อ Raptor ไม่ได้ มีอยู่เหตุผลเดียวจริง ๆ ครับที่อิสราเอลซื้อ Raptor ไม่ได้ จะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ The National Interest แน่นอนว่าอิสราเอลได้รับความช่วยเหลือด้านการทหารจากสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งในรูปแบบของอาวุธและก็งบประมาณด้วย แต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ให้ F-22 Raptor อาวุธของสหรัฐอเมริกาอยู่ในมือของอิสราเอลมากมายนะครับ ตัวอย่างที่เราเห็นชัดเจนที่สุดก็คือ F-35 Lightning II อันนี้เป็นเวอร์ชันของอิสราเอลนะครับ และอิสราเอลเป็นประเทศเดียวที่ได้รับอนุญาตในการแก้ไขดัดแปลง F-35 นอกจาก F-35 แล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นอิสราเอลก็ได้ซื้อ F-16 กว่า 300 ลำ และอิสราเอลมีกองทัพอากาศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนอกจากสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะเหตุใดสหรัฐอเมริกาไม่ขาย F-22 Raptor ให้กับอิสราเอล แผนการส่งออก F-22 Raptor ให้กับต่างประเทศได้หยุดลงไปนะครับ เนื่องมาจากสิ่งที่เรียกว่า Obey Amendment ความจริงสหรัฐอเมริกาก็มีแผนส่งออก F-22 Raptor เหมือนกันนะครับ โดยสมาชิกสภาคองเกรสที่ชื่อว่า david obey อันนี้เป็นกังวลว่าเทคโนโลยีขั้นสูงและเป็นความลับของ Raptor จะไปอยู่ในมือของศัตรู โดยการทำวิศวกรรมย้อนกลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีล่องหนนั่นเองนะครับ ในปี 2541 david obey ได้แก้ไขพระราชบัญญัติกระทรวงกลาโหม หมายถึงแก้ไขกฎหมายของกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกานะครับ โดยการเพิ่มประโยคสั้นๆ เข้าไปในกฎหมายว่า ไม่มีเงินใด ๆ ที่สามารถนำมาใช้เพื่อให้อนุมัติ หรืออนุญาตให้ขายเครื่องบินรบทางยุทธวิธีขั้นสูง F-22 Raptor ให้กับรัฐบาลต่างประเทศได้นะครับ เพราะประโยคนี้เพียงประโยคเดียวนะครับที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยขาย F-22 Raptor ให้กับใครไม่ได้ อันนี้แอดมินนึกถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ กฎหมายข้อนี้ของสหรัฐอเมริกาถือว่าอ่อนมากๆ ถ้าเป็นประเทศแถบบ้านเรานะครับ ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ กฎหมายของสหรัฐอเมริกาห้ามใช้เงินซื้อใช่ไหม เอาเงินสินค้าไปแลกได้ไหมล่ะไก่สดแช่แข็งยางพาราหรือว่าข้าวโพดถั่วฝักยาวได้ไหมนะครับ กฎหมายของสหรัฐอเมริกาห้ามซื้อขายกับรัฐบาลของต่างประเทศ ตั้งบริษัทเอกชนไปเอาสินค้าไปแลกได้ไหม กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเอา F-22 Raptor มาแลกสินค้าแล้วเนี่ยบอกกับสภาคองเกรสว่าเอาสินค้ามาแลกไม่ได้ใช้เงินได้ไหมล่ะ เรื่องแบบนี้ต้องเจอฝ่ายกฎหมายแถบบ้านเรานะครับ กลับไปที่สหภาพโซเวียตนะครับในตอนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยสร้าง F-22 Raptor ในโครงการ ATF หรือว่า Advanced Tactical Fighter ในตอนนั้นสหภาพโซเวียตได้ล่มสลายไปแล้วละครับ สภาพเศรษฐกิจย่ำแย่ ถึงแม้ว่าโซเวียตจะมีโครงการเครื่องบินสเตลท์ถึง 2 โครงการด้วยกันนะครับ อย่าง C-22 ของซุกฮอย แล้วก็มิก 1.44 ของมิโกยันมิก แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ถึงแม้ว่าต่อมาเนี่ยรัสเซียจะโชว์ความเหนือชั้นครับกับโครงการซู 47 เบอร์กุตแต่ก็ไปไม่รอดนะครับทำให้ F-22 Raptor จากเดิมตั้งเป้าไว้ที่ 750 ลำนะครับ สร้างได้เพียง 187 ลำก็ต้องเลิกโครงการไป ถ้าเราคิดเล่นๆนะครับ ถ้า F-22 Raptor เนี่ยมาอยู่ในมือของอิสราเอล สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรล่ะครับ อันนี้ความคิดของแอดมินล้วนๆนะครับ บทความจากต่างประเทศนี่จบไปแล้วนะครับ แอดมินคิดว่าอันดับแรกเลยนะครับ พิสัยการบินของ Raptor จะไกลขึ้น อิสราเอลต้องเสริม Conformal Tank แบบราบกับลำตัวให้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อมา Raptor จะบรรทุกได้มากขึ้น หมายถึงช่องเก็บอาวุธนะครับ จะได้มากกว่า 8 ลูกแน่นอน ต่อมาระบบการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ จะเหนือชั้นกว่า Link 16 ที่ Raptor เนี่ยเพิ่งอัปเกรดไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เพราะว่าระบบ C4 ของอิสราเอลน่าจะดีกว่า และถ้า Raptor มาอยู่ที่อิสราเอล Raptor จะกลายเป็นเครื่องบินรบแบบหลายบทบาทนะครับ หรือว่า Multi-Role Fighter เพราะอิสราเอลเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากความสามารถของ Raptor แบบคุ้มค่านะครับ เป็นทั้งเครื่องบินขับไล่สกัดกั้น เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น เป็นเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศ เป็นเครื่องบิน Electronic Warfare เป็นเครื่องบินลาดตระเวน รวมทั้งเป็นศูนย์บัญชาการการรบกลางอากาศด้วยนะครับ ในปัจจุบัน Raptor ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่งอัปเกรดขึ้นมาแล้วครับ ความสามารถบางอย่างด้อยกว่า F-35 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า F-35 ของอิสราเอล Modify แทบไม่เหลือของเดิมแล้วละครับ ถ้า F-22 Raptor เนี่ยมาอยู่ในมือของอิสราเอล มันจะน่ากลัวแค่ไหนล่ะครับ